ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง kirbyzazaname นะครับผมนะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ กับรายการรีวิวของนั่นเองครับผมนะ แล้ววันนี้ผมไปเจออ่าการ์ดการ์ดหนึ่งมาเป็นการ์ดนักบอลนะ นะครับผมนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ของแท้แหละ ท้ายคลิปนี้นะครับผมนะ ไม่เอาดีกว่า เออดีกว่าถ้าสมมติคลิปนี้ครับผมนะ ถึง ถึงยี่สิบไลค์อ่ะ ผมจะซื้อ Match Attax ของแท้มาเปิดนะครับผมนะ การ์ดบอลของแท้แหละเรามาเปิดนะครับผมนะ เอานะ เรามาแกะกันเลย การ์ดยูโร Trading Card Game ครับผมนะยูโรสองพันยี่สิบสี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมชาติไหนจะได้ยูโร แต่ยูโรมีเนย์มาร์วะ ยูโรมีเนย์มาร์ไหมวะไม่มี เขาบอกว่าต้องเปิดจากหลังไปหน้าใช่ไหมท่านผู้ชมจะเห็นก่อนผม คนนี้ใคร ไม่รู้จัก ไม่มีชื่อบอกอ่ะท่านผู้ชม คนต่อไป คีเลียนเอ็มปัปเป้นะท่านผู้ชม ดี ดีแหละ นี่ใครอ่ะ ไม่คุ้นอ่ะ เอาจริงนะหน้าตาแต่ละคนมันดูคุ้นๆแต่ผมจำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ชื่อว่าอะไร จำไม่ได้นะท่านผู้ชมใครเป็นแฟนสเปอร์ก็ใครเป็นแฟนสเปอร์ก็บอกผมหน่อยแล้วกัน ใครอยู่วะเนี่ย ใครวะผู้ชม ไม่รู้จัก อ่ะได้ เดวามดอฟสเกลลี่ ครับนะ พี่พ่อปู่เลวานของเรา เอานะ พ่อตา พ่อตาไม่ใช่ปู่ ต่อมาเป็น อาริซอนเบเกอร์ ครับนะ อาริซงอาริซงหลวงพี่อาริซง ดี เค อาร์ เวอร์ชันลิเวอร์พูล ฟังนะ ต่อไปเฮ้ย พี่โด สู้ พี่โด พี่โดออกแล้ว ตอนอยู่กับอานัสเซอร์ด้วย ตอนมาอยู่ใบใหม่ด้วย พี่โดอะ สู้อะ สู้เลยอะ สู้ ใบหน้ารอเราพี่โด ลิ้นพัน พี่โด พี่โด เออ อยากได้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ เมสซี่อะไรพวกเนี้ย อยากได้บ้าง ได้พี่โดมาบ่อยละ ไม่ถึงไอ ไอ้นะ เอาล่ะ เมื่อเราได้มาแล้วก็ ใส่สต็อกไป รุ่นใหม่ล่าสุดใส่สต็อกไปเลย ก็ปิด นี่สต็อกผมเอง เอ็มบัปเป้นี่ เปิดปิดได้อย่างนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ครับ ผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมครับผมนะ อ่าจริงผมมีสองอันนะใช่ไหมผมมีสองอัน แต่อันนี้ผมจะเอาไปเปิดรุ่งกับคุณโบ๊ท แล้วผมจะถ่ายรูปมาลงชุมชนแล้วกัน นะ แล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ